วันนี้เราก็จะมาทำน้ำผัดไทยแบบเผยสูตรลับกันไปเลยไม่มีกั๊กเลยนะคะ น้ำผัดไทยเคล็ดลับความอร่อยของผัดไทยที่ครัวในบ้านร้านกันเองศาลเศรษฐีตายายอ้อมใหญ่ ใครดูคลิปนี้ทำน้ำผัดไทยไว้เป็นอาชีพ ขายได้แล้วก็ทำทานเองที่บ้านได้ เพราะว่าทำเสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นเก็บได้นานนะ ตอนนี้ก็มาเจียวหอมแดงกันก่อนนะคะ เจียวให้เหลืองให้หอมก่อนนะ สูตรน้ำผัดไทยก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ของโกนุนี่เองนี่แหละ เจ้าแม่เคล็ดลับความอร่อยของผัดไทยร้านเรานะคะ เจียวหอมแดงก่อน นี่ก็จะเป็นตำกระเทียมกับรากผักชีนะคะ เอานิดนึงนะคะ จะเพิ่มความหอม พอหอมแดงเหลืองแล้วเราก็จะนำกระเทียมกับ รากผักชีที่เราตำไว้ลงไปคั่วด้วยนะคะ เพื่อความหอม กลิ่นตอนนี้หอมมากเลย ฟุ้งกระจายยั่วยวนความหิวนะ ตอนนี้หอมแดงเราก็เหลืองได้ที่แล้วเราก็ใส่กระเทียมกับรากผักชีที่ตำไว้ลงไปคั่วต่อนะคะ ให้มันเข้ากันแล้วหอม
มันจะได้แบบ กรอบ
อุ้ยหอมมากเลยพอใส่กระเทียมกับผักชีไปแล้วแบบกลิ่นคือหอมออกขึ้นมาเลยอะ่ะ นี่พอเจียวทุกอย่างหอมแล้วเราก็นี่เลยค่ะ เคล็ดลับก็คือเอาน้ำตาลปี๊บเนี่ยลงไปผัดกับน้ำมันเลยนะ นี่คนดูคลิปนี้อันนี้คือสูตรแบบทำน้ำผัดไทยแบบไม่กักเลยนะคะ เอาไปทำไปขายเป็นอาชีพได้นะคะ รับรองอร่อยแน่นอน เอาน้ำตาลปี๊บลงไปผัด แบบนี้เลย ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเลยนี่ แล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยว ให้มันเข้ากัน แบบนี้เลยค่ะ
ใหญ่เอาไปต้มน้ำเอาเม็ดออก
แล้วก็ตามด้วยพริกเม็ด พริกแดงใหญ่เม็ดใหญ่นะคะ เอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็มาปั่นกับน้ำต้มสุกนะคะ เพราะว่าพริกจะได้ปั่นง่าย่ๆอ๋อพริกก็คือต้องแช่น้ำไว้ก่อน
แต่ว่าต้องแช น้ำไว้ก่อน แช่
แช่น้ำไว้ก่อนให้มันนิ่ม แล้วก็ไปปั่นกับน้ำต้มสุกนะคะ เอาเม็ดออกด้วยนะ พริกแดงเม็ดใหญ่เนี่ยจะทำให้สีสันสดสีสันนะสวยงาม แล้วก็มีความเผ็ดนะคะ แต่ถ้าคนไม่ชอบทานเผ็ดทานเผ็ดไม่ได้
ใส่เป็นซอสมะเขือแดง
ก็ใช้เป็นซอสมะเขือเทศแทนมะเขือแดงนะ
มะเขือเทศโรซ่า
อ๋อใช้เป็นซอสมะเขือเทศโรซ่านะคะ แทนนะคะ ก็จะไม่เผ็ดแล้วก็จะได้สีสันสวยงามนี่ล้างตึ้งใส่ลงไป แล้วก็เคี่ยวให้มันเข้ากันเคี่ยวนานไหม แล้วก็เคี่ยวนะคะ จนแบบดูความหนืดจนพอใจแล้วก็
เกลือนะคะ
เกลือค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อย น้ำปลานิดนึงค่ะ
แล้วแต่ใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวชิมเอา
แล้วค่อยชิมทีหลังอันนี้ประมาณ 3 4
อันนี้มันเยอะ ไม่ เดี๋ยวมัน
5
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมทีหลังนะว่าใช้ได้ไหมเคี่ยวนะคะ
ปืด
อันนี้คือน้ำสต๊อกผัดไทยนะคะ สูตรของครัวในบ้านร้านกันเองศาลเศรษฐีตายายอ้อมใหญ่ค่ะเคล็ดลับความอร่อยของผัดไทยร้านเรา นี่นะคะ ทำเสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบนำไปกินเองเนี่ยก็แช่ใส่ตู้เย็นไว้เลยเก็บได้นานแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นการต้มสุกแล้วเป็นการเคี่ยวจนได้ที่แล้ว นี่ค่ะใครหิวก็แวะมานะคะ ผัดไทยที่ครัวในบ้านร้านเองศาลเศรษฐีตายายอ้อมใดอร่อยแน่นอนก็ดู confirm